ยินดีต้อนรับค่ะสวัสดีค่ะพบเจอกับก้อยนะคะ สามทุ่มนิดๆนะคะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้ามาแล้วทักทายกันได้ค่ะ นะแล้วก็ <coughs> ขอบคุณช่อง YouTube นะคะที่ให้ใช้พื้นที่นะคะ สวัสดีคนที่อยู่ตอนนี้และสวัสดีคนที่เข้ามาดูย้อนหลังนะคะ วันนี้วันอาทิตย์เนาะ อาทิตย์ที่สิบสี่นะคะ ใกล้จะสิ้นปีอีกแล้วนะคะ ใกล้จะสิ้นปีอีกแล้วนะ อ่าวันนี้นะคะหัวข้อน่าสนใจนะคะ ระหว่างที่ก้อยกำลังไลฟ์สดอยู่นะ พวกเรานะคะถ้าใครอยากจะมีอ่าพูดผิดอีกแล้ว ถ้าใครมีอะไรอยากจะสอบถามคอมเมนต์นะคะพิมพ์คอมเมนต์ขึ้นมาถามได้เลยนะคะตอบให้คุณแบบสดๆนะคะเดี๋ยวนี้นะคะเดี๋ยวนี้ อ่าสวัสดีค่ะคุณเอื้อนนะคะคุณเอื้อน ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้มาหัวข้อ ของความรักความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวนะคะ คุณอะไรเอ่ยคุณมนตรีนะคะสวัสดีค่ะ ความรักความ สัมพันธ์ในครอบครัวนะ มีหลายๆคนบอกว่านะคะผู้หญิงนะอยู่ได้ด้วยเงินนะ วันนี้เลยโยนคำถามก่อนว่าเงินนะ เลี้ยงความรักได้จริงเหรอ อ่าคุณดีด้าสวัสดีค่ะ ใครว่าเงินเลี้ยงความรักได้จริงนะคะ คอมเมนต์มาหน่อยว่า ได้นะ ได้นะ หรือว่าเงินเลี้ยงความรักไม่ได้ก็บอกว่าไม่ได้นะได้ใช่ไหมคะ คุณมนตรีบอกว่าได้นะเดี๋ยวก็ จะพาไปดูนะคะว่าเงินน่ะ มันเลี้ยงความรักได้จริงหรือเปล่านะ ชอบพูดกันเหลือเกินว่ามีเงินก็จบมีเงินเอาหมดแหละนะเขาเอาแต่เงินหรือเปล่าอ่า เขามีความรักให้เราด้วยไหมนะวันนี้หัวข้อน่าสนใจนะคะส่งเงินให้แฟนทุกเดือนนะแต่ทำไมแฟนถึงนอกใจล่ะ นะ ทำงานคนละที่นะ ได้จริงครับแม่ก้อย <laughs> เพราะถ้ามีไม่มีเงินอาการจะออกทันทีอ่าอันนี้กรณีที่ว่าเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะแต่วันนี้นะพี่ก้อยมาพูดถึงนะคะความรักที่มันอยู่คนละที่ความรักที่มัน อยู่คนละจังหวัดหรือบางคนทำงานต่างประเทศนะคะ ส่งเงินกลับมาให้แฟนทุกเดือนทุกเดือนนะ เพื่อดูแลครอบครัวนะเพราะในมุมมองของผู้ชายคิดว่านะเงิน คือตัวแทนของ ความรัก นะให้เงินแล้วก็จบสินะอยากได้อะไรก็ไปซื้อเอาเองสิ เพราะฉันให้เงินเธอแล้วนะ ในมุมมองผู้ชายจะคิดแบบนี้คิดว่าเงินตอบโจทย์ผู้หญิงทุกอย่าง อ่าสวัสดีค่ะนะคุณอะไรเอ่ย user อ่าภาษาอังกฤษนะคะพิมพ์ชื่อเล่นมาให้พี่ก้อยหน่อยนะ คันจมูก จริงอยู่คุณเงินมันซื้อได้หลายๆอย่างนะในชีวิตมันช่วยอำนวยความสะดวกให้เราได้เกือบทุกอย่างนะแต่อย่างหนึ่งที่เงินมันซื้อไม่ได้คือความอบอุ่น ความอบอุ่นความรักของคนในครอบครัวนะ อ่าสวัสดีค่ะคุณสุตานะคะสุตาทนธรรมใช่ไหมนะ สวยน่ารักนะคะขอบคุณนะคะสำหรับคำชมนะ แรกๆผู้หญิงอาจจะทนได้ เพราะอะไรเพราะ ถ้าคุณ ออกไปทำงานในช่วงแรกๆมันจะมีความคิดถึงกันมันจะโทรหากันบ่อยนะคะ โทรหากันบ่อยขอบคุณนะคะสำหรับคำชมโทรหากันบ่อยนะผู้หญิงก็เลยรู้สึกว่านะ ไม่รู้สึกเอ่อไม่รู้สึกว่าขาดอะไรนะแต่นะ ด้วยความห่างด้วยช่วงเวลาที่มันผ่านไปเรื่อยๆนะคะ ด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจ ก็ด้วยนะคะคิดว่านะไม่เป็นไรหรอกนะคุยบ้างไม่คุยบ้างก็ได้นะคะนานๆโทรหากันทีนึงก็ได้แฟนเราไว้ใจได้ไม่มีนิสัยอย่างนั้นนะคะ คุณรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วลึกๆแล้วผู้หญิงเขามีความต้องการความอบอุ่นจากคนรักนะคะ ส่งเงินให้ทุกเดือนทุกเดือนนะคะคงไม่มีอะไรนะ ช่วงแรกๆโทรหากันบ่อยอ่ะมันยังไม่อะไรมันยังรู้สึกว่าทนได้นะแต่เพื่อช่วงเวลาที่มันผ่านไปเรื่อยๆนะคะมันจะคุยกันน้อยลงนะ เพราะความไว้เนื้อเชื่อใจนั่นแหละคุยกันน้อยลงนะคะ นะ นานๆโทรหากันทีนะคะโทรหาตอนไหนรู้ไหมนะตอน เงินเดือนออกนะคะเขาจะโทรหาคุณเลยนะ เดือนนี้นะเงินออกเท่าไหร่โอนให้วันไหน แค่นั้นจบแล้วก็ไปทำงานนะต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำงานนะ นะความห่างแบบนี้นะคะมันทำให้ความรักนะความสัมพันธ์ที่แนบแน่นมันจะค่อยๆคคลายตัวออกไปเรื่อยๆนะ คลายออกไปเรื่อยๆนะฮะ เพราะฉะนั้นนะคะการพูดคุยการสื่อสารก่อนนะ คุณกฤษดานะคะคุณคุณกฤษนะไม่ใช่กฤษดาขอโทษอ่านผิดคุณกฤษหาดใหญ่ครับนะพี่น่ารักจังนะคะคุณกฤษหาดใหญ่อยู่หาดใหญ่ใช่ไหมคะ อ่าเป็นตอนนี้เป็นยังไงบ้างหาดใหญ่นะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่า สถานการณ์ปกติดีแล้วนะคะแต่มันก็คงจะยังไม่เข้าสู่ ภาวะปกติในเรื่องของสภาพจิตใจด้วยเนาะนะคะยังไงก็นะคะส่งกำลังใจให้นะคะ อ่าวันนี้นะคะอ่าพูดถึงว่านะการเดินทางออกไปทำงาน ที่อื่นอยู่คนละที่นะ มันมี ช่วงระยะเวลาที่เราไม่เห็นหน้ากันมันมีช่วงระยะเวลาของความเหงานะคะ ก่อนจะไปนะคะมันไม่มีอะไรดีกว่าการพูดคุยและตกลงกันก่อนนะตกลงกันก่อนก่อนจะไปนะคะ ต้องพูดคุยสื่อสารกันก่อนนะคะหนึ่งละจะไปกี่ปี นะ สองนะ จะกลับมาเยี่ยมบ้าน เดือนละกี่ครั้ง หรือสองเดือนครั้งหรือสามเดือนครั้งเอาให้เข้าใจนะคะ สามนะคะคุณต้องการ เงินเท่าไหร่คุณอยากได้เงินเท่าไหร่คุณต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะต้องบอกแฟนให้รู้เรื่องนะจะไปกี่ปีนะสองเดือนกลับมาเยี่ยมบ้านทีหรือกลับมาเดือนละครั้งนะคะ อ่าเงินเดือนเท่านี้นะคะอ่าต้องการเป้าหมาย คืออยากได้เงินเท่านี้เพื่อมา อ่า เพื่อมา สร้างนะสร้างหลัก สร้างหลักหรือลงทุนทำอะไรสักอย่างด้วยกันนะคะต้องเอาให้ชัดเจนนะคะไปกี่ปีนะคะกี่เดือนกลับมาเยี่ยมบ้านต้องการเงินเท่าไหร่นะคะ คนรอเขาจะได้รอแบบมีเป้าหมาย นะ ไม่ใช่ไม่พูดอะไรเลยอยากไปก็บอกว่าอยากไปแล้วก็ไปเลยนะก็ให้รอเรื่อยๆไม่มีเป้าหมายแบบนี้นะคะมันเป็นช่วง ความห่างทางใจไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แฟนจะกลับนะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะเราจะได้มาอยู่ด้วยกันอ่า อ่าแล้วทีนี้จะทำยังไงนะตกลงกันแล้วทำยังไงนะ จะทำให้ความสัมพันธ์ มันใกล้ชิดมันไม่ห่างกันเกินไปนะคะ อ่า เดี๋ยวนี้โทรศัพท์เป็นยังไงคะ มีกล้องใช่ไหม โทรคุยกับแฟนนะโทรคุยนะช่วงเย็นนะ ช่วงมื้อเย็นช่วงอาหารเย็นนะโทรคุยแบบเปิดกล้องวิดีโอคอลทำไมต้องเปิดกล้องวิดีโอคอลเพราะเราจะได้รู้ความเป็นอยู่ของคนที่บ้านนะของแฟนเราเนาะ โทรวิดีโอโอ้วิดีโอวิดีโอคอลวิดีโอคอล วิดีโอคอลมาคุยนะคะจะได้เห็นหน้าลูกนะคะ แล้วเห็นหน้าแฟนด้วยนะถึงเราจะอยู่คนละที่นะได้เห็นหน้ากันได้พูดคุยกันนะโทรมาทุกวันโทรมาทุกวันอย่าให้มันห่างกันเกินไปนะ มันพูดคุยนะ มันแลกเปลี่ยนความเป็นอยู่ของกันและกันนะคะอย่าโทรหาเฉพาะเวลาเงินออกนะคะ อย่าโทรหาเฉพาะเวลาเขาจะโอนเงินให้ หรือนะคะอย่าโทรถามแค่ว่ากินข้าวหรือยังแล้วจบนะคะโทรมาในช่วงของมื้อเย็นเราจะได้เห็นทั้งลูกนะเห็นทั้งแฟนเห็นคนในครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าถึงเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่มันยังมีความใกล้ชิดเพราะเราวิดีโอคอลเห็นหน้ากันนะคะและอีกช่วงหนึ่งเป็นช่วงที่นะอยากจะให้โทรคุยนะอีกช่วงหนึ่งก็คือก่อนจะนอนนะช่วงนี้ช่วงก่อนจะนอนจะเป็นช่วงที่เงียบสงบนะคะแล้วมันจะเกิดภาวะความเหงาเกิดขึ้นนะสำหรับคนที่เคยมีคู่นอนนะคนมีคู่เคยคนเคยนอนด้วยกันหมอนใบนั้นที่เธอหนุนนะคะวันนี้มันว่างมันว่างเปล่ามันจะเกิดการเหงาเกิดขึ้นนะวิดีโอคอลคุยกับแฟนนะคะจะคุยเฉยๆหรือว่าจะคุยไปด้วยทำอะไรบางอย่างไปด้วยก็ได้นะคะนะคะกระชับความสัมพันธ์ผ่านวิดีโอคอลนะคะผ่านวิดีโอคอลนะ นอกจากการพูดคุยนะทำให้ความสัมพันธ์มันแนบแน่นนะนะที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของของความหนักแน่นนะใจต้องหนักแน่นทั้งสองฝั่งอย่าวอกแวกนะคะอย่าเปิดช่องให้คนนอกเข้ามานะคะอย่าเอาความทุกข์ของเราไปเล่าให้ใครฟังนะอย่าเอาปัญหาของเราและแฟนเราไปเล่าให้ใครฟังนะนะไม่มีอ่ามันจะมีสักกี่คนร้อยหนึ่งจะหวังดีกับครอบครัวเราจริงๆและจะหวังดีกับตัวเราจริงๆนะคะเอาไปเล่าให้เขาฟังนะคะให้เขาเห็นอกเห็นใจเรานั่นแหละนะมันเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เปิดช่องให้คนนอกเข้ามานะเราต้องมีขอบเขตในการพูดคุยกับคนข้างนอกนะอย่าเอาเรื่องอความเจ็บช้ำในครอบครัวไปเล่าให้เขาฟังนะเขาหวังดีจริงหรือเปล่าเราไม่รู้นะเราต้องมีขอบเขตในการพูดนะมีอะไรเราคุยกับแฟนเนาะคุยกับแฟนคุยกับคนในครอบครัวนะคะพี่ก้อยก็นะวันนี้อาจจะมาซีเรียสนิดนึงนะคะอาจจะมาแบบไม่ถูกใจหนุ่มๆในนี้นิดนึงนะคะแต่ว่ามันอ่านอกจากเงินแล้วนะคะผู้หญิงที่ยังต้องการความอบอุ่นนะความใกล้ชิดนะจากแฟนจากคนรักนะคะไม่ใช่ให้เงินอย่างเดียวแล้วจบนะคะคุณนะยังมีความต้องการนะคุณนะคะเงินมันซื้อไม่ได้คือคุณนะคะแต่อย่างอื่นมันซื้อได้อำนวยความสะดวกให้ได้หลายๆอย่างนะคะแต่คำว่าแฟนเรานะคะคือคุณคนเดียวนะที่แทนได้นะคนอื่นแทนไม่ได้นะยังไงก็ไม่เหมือนนะยังไงก็ไม่เหมือนคุณนะอย่างอย่างน้อยๆก็วิดีโอคอลคุยกันสม่ำเสมอนะคะวิดีโอคอลมาช่วงเย็นช่วงที่เรากินข้าวนะกับลูกนะช่วงมื้อเย็นของครอบครัวเราจะได้คุยทั้งลูกนะความเป็นอยู่เป็นยังไงคุยสารทุกข์สุขดิบแล้วแฟนเราก็จะได้รู้ด้วยว่าเรากินข้าวหรือยังหรืออยู่ยังไงนะหนาวไหมร้อนไหมอยู่สบายดีหรือเปล่าเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรไหมนะคะ วิดีโอคอลคุยกันนะเห็นหน้ากันมันก็ช่วยให้เราหายคิดถึงกันได้นะ นะกลับบ้านนะตามที่คุยกันเอาไว้กี่เดือนกลับก็ต้องกลับนะคะ อ่าพอถึงเวลากลับบ้านก็ต้องกลับนะ เพื่อนะรักษาความ อบอุ่นในครอบครัวของเรานะถึงจะไม่ แนบชิดเท่ากับที่เราอยู่ด้วยกันทุกวันแต่นะคะมันช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้ครอบครัวนะ ได้เห็นหน้ากันเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ใจเราทั้งทั้งคู่นะต้องมีความหนักแน่นนะอย่าเปิดช่องว่างให้ใครเข้ามานะ วันนี้นะคะ ก็มาในหัวข้อนี้เนาะเงินนะคะไม่ได้ซื้อได้ทุกอย่าง แต่เงินอำนวยความสะดวกได้หลายๆอย่างแต่เงินซื้อความอบอุ่นและรักแท้ไม่ได้นะคะวันนี้นะคะก็มีโปรโมชั่นนะช่วงส่งท้ายปีเนาะ ก็จะเริ่มโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่สิบห้านะถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวานะ จะ หยุดส่งสินค้านะคะ คือ วันที่สามสิบเนาะหยุดส่งสินค้าแต่ว่าโปรโมชั่นจะหมดวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะเพื่อที่จะให้นะลูกค้าได้มีเวลาอยู่รอรับสินค้านะคะ อ่าบาง คุณอะไรเอ่ย วันนี้เจ๊ก้อยสวยจังเลยปากแดง ปากแดงนะจูบใช่ไหมคะอ่าโปรโมชั่นเริ่มแต่วันที่สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ก้อยไม่ถึงไม่จัดถึงวันที่สามสิบนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณจะได้มีเวลารอรับสินค้านะคะถ้าก้อยจัดไปถึงวันที่สามสิบปุ๊บนะคะคุณเดินทางแล้วจะไม่มีคนรับสินค้านะคะสินค้าก็ จะตกค้างนะในช่วงปีใหม่นะก็เลยขอจัดโปรโมชั่นนะคะวันที่สิบห้าถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะคะ ก็ หนึ่งสัปดาห์นะเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสองวันนะคะโปรโมชั่นส่งท้ายปีนะคะ อ่ะคืนกำไรให้ลูกค้านะคะโปรโมชั่นมีอะไรบ้างเนาะ อ่า ตัวนี้ก่อนเลยนะคะ Double Max สิบแคปซูลนะราคาปกติห้าร้อยหกสิบบาทอ่าโปรโมชั่นนะคะก้อยจัดของแถมให้เป็นกาแฟบาลอนสองซองแบบนี้นะคะ ได้ความรู้ขอบคุณครับนะคะยินดีนะยินดีนะสองซองนะคะ สิบแคปซูลบวกกาแฟสองซองห้าร้อยหกสิบบาทเท่าเดิมนะคะอ่า ปกตินะก้อยขายซองละหกสิบนะแต่ว่าก้อยจัดโปรโมชั่นให้สำหรับคนที่นะ ซื้อแบบสิบแคปซูลแถมกาแฟสองซองราคาห้าร้อยหกสิบบาทนะคะ โปรโมชั่นต่อไปนะคะเป็น Double Max Premium ขวดสามสิบแคปซูลอันนี้เป็นของผู้สูงวัยนะคะ นะแถม เฉพาะกิจไตตันหนึ่งกล่อง นะ โปรโมชั่นต่อไปนะคะเป็นโปรโมชั่นสุดคุ้มเนาะสุดคุ้มอ่ะแต่ก็ก็คุ้มทุกอันนั่นแหละที่บอกมานะ ไอตัวนี้นะคะ หกสิบแคปซูลสูตรพรีเมียมของผู้สูงวัยนะคะแถมกาแฟบาลอนหนึ่งกล่องนะ ในนี้มันจะมีสิบซองแต่อันนี้ก็แบ่งให้ลูกค้ามาเลยไม่ครบสิบนะคะ นะแถมนะ แบบหกสิบแคปซูลราคา สองพัน บาทแถมกาแฟบาลอนหนึ่งกล่องนะคะ ราคา สองพัน บาทแบบโอนก็ สองพัน ปลายทางก็ สองพัน นะ อ่าโปรโมชั่นส่งท้ายปีนะคืนกำไรให้ลูกค้านะคะ อ่ามีอะไรอีกนะ อ่าตัว Double Max สูตร original นะคะ ของคนอายุน้อยไม่เกินหกสิบปีหรือคนไม่เคยใช้ยาสามสิบแคปซูล หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะแถมเฉพาะกิจไตตันหนึ่งกล่อง นะคะ แล้วก็มีแบบ อ่า original นะคะ อะไรเอ่ยกินกาแฟแบบนี้ความดันสูจะสูงไหมครับอ๋อไม่อะค่ะ อ่ะพูดถึงกาแฟเนาะตัวนี้คนที่เป็นความดันเป็นเบาหวานกินได้นะคะ มันมีไขมันเทียมอ๋อถ้าซีเรียสเรื่องไขมันเทียมนะก็ไม่แนะนำให้ใช้นะเพราะว่าตัวนี้มีครีมเทียมด้วยนะ นะ อ่าถ้า ถ้าเราไม่ซีเรียสเรื่องไขมันเทียมก็กินได้นะตัวนี้มีครีมเทียมเนาะอ่าถ้าซีเรียสเรื่อง ครีมนะคะก็ไม่แนะนำให้ใช้นะตัวนี้จะเป็นกาแฟสมุนไพรนะคะเบาหวานกินได้ไม่มีน้ำตาลนะคะ มีกระชายดำนะถั่งเช่าพลูคาว โสมเห็ดหลินจือ อะเชโรลาเชอรี่นะคอลลาเจนปลาทะเลใช้ซูคราโลสให้ความหวานแทนน้ำตาลนะมีกาแฟแล้วก็ครีมเทียมเนาะนะหนึ่งกล่องราคาปกติหกร้อยสิบบาทนะโปรโมชั่นกาแฟนะคะสองกล่องจากราคา หนึ่งพันสองร้อย นะอ่า จัดไปเลย หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทได้ส่วนลดทันทีหนึ่งร้อยบาทนะคะ อ่ากาแฟบาลอน สูตร original นะคะหกสิบแคปซูลแถมกาแฟบาลอนหนึ่งกล่องเหมือนกันนะคะราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะตัวนี้ขวดใหญ่ไซส์ประหยัด หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะจัดคู่กับกาแฟบาลอนนะหนึ่งกล่องสิบซอง มีคำถามก็สอบถามขึ้นมาได้นะคะ นะคะถามได้นะ นะโปรโมชั่นนะส่งท้ายปีปีนี้นะคะเริ่มวันที่สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะเดี๋ยวคุยก้อยจะทวนให้อีกรอบหนึ่งว่ามีโปรไหนบ้างนะคะนะโปรสำหรับคนที่สั่งซื้อแบบเป็นกล่องสิบแคปซูลห้าร้อยหกสิบนะคะ แถมกาแฟบาลอนสองซองนะโปรแรก อ่ะโปรที่สองนะ อ่าแบบหกอ่าแบบสามสิบแคปซูลนะคะสำหรับผู้สูงวัย แถมไตตันหนึ่งกล่องอ่าตัวนี้เป็นเฉพาะกิจนะคะไตตันมีอะไรบ้างนะในนี้ มีถั่งเช่านะคะเห็ดหลินจือโสม L-arginine กระชายดำแปะก๊วย zinc amino acid นะคะ นะตัวนี้เป็นตัวเฉพาะกิจนะคะเอาไปกินเวลาจะมีกิจเนาะ แถมให้หนึ่งกล่องนะในนี้มีสี่แคปซูล นะเขาจะแบ่งแยกออกมา แบบนี้นะคะแพ็คละสองแคปซูลแบบนี้นะในนี้จะมีทั้งหมดสองแพ็คสี่แคปซูลนะแถมให้สำหรับคนที่ซื้อ Double Max Premium ขวดสามสิบแคปซูลราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะแถมไตตันหนึ่งกล่อง นะ อ่ะอีกโปรหนึ่งนะเป็นโปร ขวดใหญ่ไซส์ประหยัดหกสิบแคปซูลราคา สองพัน บาท แถมกาแฟบาลอนหนึ่งกล่องนะในนี้มันจะมีสิบซองนะคะ กาแฟบาลอนหนึ่งกล่องนะ สองพัน บาทนะคะ เสร็จแล้วนะคะตัว original มีโปรเหมือนกันเนาะ original จะมีขวดเล็กสามสิบแคปซูล หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ แล้วก็ขวดใหญ่หกสิบแคปซูล หนึ่งพันแปดร้อย นะมีสองขนาดนะ อ่าขวดเล็กนะคะสามสิบแคปซูล หนึ่งพันหนึ่งร้อย แถมเฉพาะกิจไตตันหนึ่งกล่อง นะ ขวดใหญ่นะไซส์ประหยัดแบบนี้นะคะหกสิบแคปซูลราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท แถมกาแฟบาลอนหนึ่งกล่องนะคะ โปรโมชั่นสุดคุ้มนะคะคุณวิทยานะคะก็แจ้งโปรโมชั่นนะคะสวัสดีค่ะ อ่าโปรโมชั่นสุดคุ้มแบบนี้นะคะจะจัดช่วงเดือนสุดท้ายของปีนะเป็นโปรโมชั่นคืนกำไรให้ลูกค้านะคะสนใจโปรไหนก็ทักได้นะคะ ทักได้นะเดี๋ยวก้อยจะ ใส่เบอร์ไว้นะคะเวลาก้อยไลฟ์สดเนาะเบอร์มันจะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะ หรือว่าใครสนใจนะคะเดี๋ยวก้อยจะเอาเบอร์ขึ้นแล้วคุณแคปหน้าจอไว้นะคะ เบอร์โทรศูนย์เก้าสอง ห้าสอง เก้า หนึ่งหกสองสี่ นะ สักครู่นะคะเดี๋ยวเบอร์โทรจะขึ้นเนาะ อ่าเบอร์โทรขึ้นมาแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจก็นะแคปหน้าจอเอาไว้ศูนย์ เก้า สอง ห้า สอง เก้า หนึ่ง หก สอง สี่โทรมาสอบถามโปรโมชั่นต่างๆได้เลยนะคะวันอ่าจัดให้ทุกไซส์ทุกขนาดนะคะ สามสิบแคปซูลนะเอ้ยไม่ใช่พูดผิดไปละนะสิบแคปซูล อะไรเอ่ยมันหลุด อะไรอะไรหลุดคะ ไม่หลุดหรืออะไรหลุดคะ ไม่หลุดหรืออะไรหลุด นะจัดทุกขนาดนะคะช่วงปีใหม่จะจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้านะวันที่สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะอ่าเป็นช่วงเวลาโปรโมชั่นนะฮะส่งท้ายปีเก่านะ คืนกำไรให้ลูกค้านะฮะ สิบแคปซูลแถมกาแฟอ่ะ พอแล้วนะพอแล้วน่าจะน่าจะโอเคแล้วล่ะน่าจะเข้าใจแล้วล่ะเนาะ อ่ะมีคำถามก็ เน็ตหรือสัญญาณ เน็ตหรือสัญญาณ เอาเหรอ ดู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  อืมอะไรเนาะบัดเนี่ย อ่ะเปิดมือถือด้วย อ้าวเหรอคะ เอา ของผมครับฮ่าฮ่าเลยไม่ได้ฟังโอ้ยก็เลยก้อยก็เลยลื้อใหญ่เลยเอ๊ะสองจัดสัญญาณดิบอกว่าสัญญาณเน็ต ของคุณเหรออ๋อ เราก็ตกใจนะนึกว่าของก้อยนะอ้าวตอนนี้โอเคนะโอเคแล้วเนาะคุณ คุณมนตรีใช่ไหม โอเคแล้วเนาะ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อสัญญาณคุณมนตรีโอเคแล้วเนาะ เออนะ จ้าจ้า <laughs> นะวันนี้มาแป๊บเดียว รู้สึกร้อนแล้วไม่ได้เปิดพัดลมเพราะว่าเมื่อกี้เปิดประตูออกไปมันหนาวนะ อากาศหนาว ข้างนอกเย็นปิดประตูแล้วร้อน นะมีคำถามไหมคะจะถามเรื่องของอ่า ที่มันค้างคาใจคุณนะถามได้ทุกอย่าง นะ ที่มันค้างคาใจคุณอยากมีปัญหาอะไรอยากถามถามก้อยนะถามได้เลยนะก้อยนั่งตอบให้นะหรือว่าจะถามโปรโมชั่นสินค้าก็ถามได้นะ นะถ้าไม่มีใครถามก็จะปิดไลฟ์นะปิดไลฟ์แล้วก็ไปเปิดพัดลมแล้วรู้สึกร้อนแล้วนะ นะคะ มีไหมเอ่ย นะ ไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะนะอย่าลืมนะคะโปรโมชั่น สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด นี้นะคะอยากได้โปรไหนโทรมาสอบถามก่อนได้นะหรือสั่งซื้อได้เลยนะสำหรับลูกค้าเก่านะ สั่งซื้อได้เลยเอาโปรไหนแจ้งพี่ก้อยเลยนะคะไปแล้วค่ะ ร้อนร้อน